ทุกข์มันไม่ได้เกิดขึ้นภายนอก ทุกข์ไม่ได้เกิดคนอื่นเกิดที่ใจเรา และดับลงที่ใจเรา ตอนเป็นเด็กๆถ้ารุ่น50ไปจะได้ยิน ไอ้ชิคเก็ตรู้จักไหม เวลาเขาโฆษณาถ้าบอกรู้จักปุ๊บนี่เราต้อง50บวกแล้ว ถ้าบอก5อันนี้ไม่ยอมพูดแสดงว่ายังไม่ถึง50ไอ้ชิคเก็ตเนี่ยเขามีโฆษณาว่า อารมณ์เสียอย่าปล่อยให้เสียต้องเคี้ยวชิคเก็ต มาคิดดูมันเป็นธรรมะนะ อารมณ์เสียก็อย่าปล่อยให้มันเสีย ถ้าอารมณ์เสียแล้วเรารีบซ่อม เราก็ไม่เสียเงินเยอะ ใช่ไหมถ้าอารมณ์เสียแล้วเราปล่อยให้มันเสียอีก ต้องหนักเลยตอนนี้หนัก
สามหาเป็นฝูง
เนี่ยอารมณ์เสียโอ้ฉันทุกข์มาก ไปดับทุกข์ไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์มากิน ดับทุกข์ มันดับไม่ได้ ทุกข์มันไม่ได้เกิดขึ้นภายนอก ทุกข์ไม่ได้เกิดคนอื่นเกิดที่ใจเรา และดับลงที่ใจเรา ที่เคยเปรียบเทียบเหมือน หนูอยู่ในห้อง ซึ่งในห้องไม่มีทางออกเลย แล้วไฟกำลังไหม้ห้องนั้นอยู่ หนูมันก็ตกใจมันกลัวไฟฆ่ามันก็วิ่ง วิ่งชนนู่นชนนี่ชนนั่นวิ่งหมดเลย แต่ว่าวิธีที่ดีสุดของหนูคืออะไร ไม่มีทางออก แล้วไฟกำลังไหม้มาด้วย วิธีที่ดีที่สุด ไม่ใช่วิ่ง ชนนั่นชนนี่วิ่งตกอกตกใจ วิธีที่ดีที่สุดก็คืออยู่ที่มุมใดมุมหนึ่งแล้วก็อยู่เฉย ยอมรับความจริง ทำจิตให้สงบ ยอมรับความจริงแล้วก็นิ่งๆดู ไฟมันก็ไหม้เข้ามาไหม้เข้ามาปรากฏว่า ขนาดมันไหม้อยู่นะ มันก็ได้ทำลายกำแพงผนังบางช่องก็เป็นช่องโหว่ หนูมันก็โอ้ ในขณะจนมุมอยู่นะ ไฟก็ ไหม้เข้ามา บางทีมันอาจจะมีมุมหนึ่งที่มันพังลง แล้วหนูมันก็กระโจนพรวดออกมาได้ มันก็รอดตาย ถ้ามันวิ่งวุ่นด้วยความว้าวุ่นนะ มันก็จะตาย ตายโดยความวุ่นวายตายกับความทุกข์แต่ถ้ามันยอม ทำใจให้สงบ แม้มันตาย มันก็ตายอย่างผู้ที่มีจิตใจสงบ ถ้ามันรอดมันก็รอดอย่างผู้ที่ชนะ นั้นพวกเราเนี่ย ทุกข์มาอย่าไปตีโพยตีพายอย่าไปวิ่ง อย่าไปมองคนนั้นคนนี้ไม่ดี น่าเสียดายนะ บุญเนี่ยทำยาก แต่ว่าทำลายได้ไว บุญเนี่ยทำยากแต่ว่าทำลายบุญไวมาก ตึกสร้างหลายปีกว่าจะเสร็จ แต่เวลาทุบทำลายบางทีครึ่งวันก็หมดแล้ว ไม่ใช่บางทีไม่ต้องครึ่งวันหรอก ระเบิดตูมเดียวก็ตึก20ชั้นก็พังลงมาพินาศภายในกระพริบตาเท่านั้นเอง นั้นบุญเป็นของที่ทำได้ยาก นะนั้นพวกเราต้องรักทำยากและต้องรักษาบุญไม่ให้เสื่อมด้วย นะ ไม่เสื่อมยังไงรักษาใจไม่ให้ทุกข์ ถ้าใจนี้มันเป็นทุกข์ หรือว่าไปทำอกุศลกรรม อย่างเช่นว่า พระองค์หนึ่งปฏิบัติดีมาตลอด แค่ไปเห็นพระอรหันต์พระอริยเจ้าพระองค์หนึ่งเนี่ย แค่ พระสารีบุตร เดินผ่านลุกขึ้นแล้วท่านไม่เห็นเนี่ยชายจีวรท่านไปโดนตัวท่าน พระสารีบุตรลุกแล้วชายจีวรเดินตัวท่านท่านโกรธว่า แหมถือตัวเป็นอัครสาวกเหรอ แล้วมาแกล้งเราเอาชายจีวรมาถูกเรา แล้วก็โกรธโพธนานว่าพระสารีบุตรเป็นคนไม่ดี ตำหนิพระสารีบุตร พุทธเจ้าพระทั้งหลายก็เตือนว่าท่านพระสารีบุตรไม่ใช่เป็นคนเช่นนั้น ท่านอาจจะลุกไปโดยไม่ระวังแล้วชายจีวรไปโดนน่ะท่านไม่มีเจตนาหรอกไม่เจตนาได้ยังไงคนนั่งอยู่ทั้งคน โอ้วาโกรธ ความทราบถึงพุทธเจ้า ก่อนที่จะทราบถึงเนี่ย แกตำหนิแกว่าพระสารีบุตร ตุ่มได้เกิดขึ้นตุ่มอันมีน้ำเหลืองไหลได้เกิดขึ้นกับพระรูปนี้ พระพุทธเจ้าเรียกเข้ามาเรียกเข้ามาบอกว่าเธอ พระสารีบุตรบุตรของเราไม่เป็นเช่นนั้นไม่เป็นคนเช่นนั้น เธออย่าได้ตำหนิเลยอย่าได้ไปว่ากล่าวเลย บอก ก็พระศาสดาเป็นพวกเดียวกันนี่ ท่านก็เข้าข้างพวกท่านสิ นะ โกรธอย่างนั้นอีกนะน้อยใจ บอกว่าเธอ ถ้า เราช่วยเธอได้เพียงแค่นี้นะ จากออกจากเราไปเนี่ย พ้นจากเขตของเราไปเนี่ย เธอจะได้กรรมอันหนักจะเกิดขึ้นนะ ไม่สมพุทธเจ้าไม่ยุติธรรม ออกจากพุทธเจ้าไปตุ่มเกิดขึ้นเต็มตัวแล้วก็น้ำเหลืองไหลเยอะแล้วก็ขาดใจตาย โอ้ กรรมตำหนิครูบาอาจารย์ตำหนิพระอริยเจ้าตำหนิผู้ปฏิบัติธรรมโอ้ อุตส่าห์บวชมาตั้งนานทำบุญมาตั้งเยอะหมดเลย นั้นพวกเราต้องระมัดระวังวจีกัมมัง มโนกัมมังระวังมากเลย นั้นเราอยู่ปฏิบัติของเราตั้งใจให้ดี อย่าให้อกุศลกรรมเกิดขึ้น นะ อาตมาทำประโยชน์ เนี่ยทำพระป่าทุกเดือนทุกเดือนเนี่ย เริ่มตั้งแต่ไม่มีทุนนะ ทุนไม่ได้มีนะแต่อาตมาสะสมไปกิจนิมนต์ไปอะไรบ้างก็เอาเงินส่วนตัวนี่แหละเป็นต้นทุนใหญ่ นะ แทบจะไม่ได้เอาเงินส่งเลยเอาเงินส่วนตัวไปกิจนิมนต์ไปอะไรมาก็สะสมไว้เพื่อที่จะมาทำบุญ ให้ญาติโยมได้ร่วมกัน กโมทนาพวกเรานะ มาร่วมกัน ก๋วยเตี๋ยวก็มาทุกเดือนทุกเดือน ผมไม่ใช่ของง่ายนะทำบุญทำประจำจนเป็นอาจินกรรม อาตมาก็จะพยายามสรรหาพระดีๆ พระที่มีศีลดีปฏิบัติดีหลวงปู่หลวงพ่อ ที่มีคุณธรรมมา เมื่อพระดีมาเหยียบวัด เขาบอก กษัตริย์ก็ดีพระอริยเจ้าอะไรผู้มีบุญมาเหยียบวัดเนี่ยมาเหยียบบ้านเหยียบวัดตรงไหนก็เป็นมงคล นะหลวงพ่อตันมาก็เป็นมงคล จันทนงมาก็เป็นมงคลครูบาอาจารย์มาก็เป็นมงคล นะเราดึงแต่มงคลเราไม่เอาอัปมงคล อัปมงคลเนี่ย แค่คิดเราก็ต้องรีบทำลายมัน นะแค่เราคิดไม่ดีเราต้องรีบทำลายมันทันที เนี่ย นั้นพวกเราทั้งหลายนะ เดี๋ยววันนี้ฉันเสร็จก็ประมาณ 10 โมง ถ้าพระท่านมาแล้ว 10 โมงเราก็ ไปร่วมตัวกันท่านมาไกลมาจากโคราช ทีนี้ท่านไปสร้างสาขาใหม่ อาจารย์วิชิต ท่านสร้างสันติภาวัน สร้างเสนาสนะสำหรับ ตึกสำหรับดูแลพระภิกษุอาพาธ ระยะสุดท้ายดูแลพระป่วยจนตาย ต้องใช้กำลังกายกำลังใจสูงส่ง นะกำลังทรัพย์ นี้เราพอจะช่วยกันได้ โยมอย่าคิดว่าเงินมีมันจนมันลำบากก็ทำทั้งที่มันลำบากนั่นแหละโยม ทำไมทำทั้งที่มันลำบาก เป็นเราไม่ทำเป็นพันเราก็ทำเป็นร้อยเราไม่ทำเป็นร้อยเราก็ทำเป็นสิบแต่ขอให้ได้ทำเถอะ บาทสลึงก็ทำไปเถอะ มันจะเป็นกุศลกับเรา นะเป็นบุญกับเรา ในสมัยพุทธกาลไม่มีอะไรแค่ดอกไม้ดอกหนึ่งก็ยังไปสวรรค์ได้ ข้าวทัพพีหนึ่งก็ไปสวรรค์ได้มีวิมานมีความสุขได้ นั้นอยากให้พวกเรารู้จักคำว่าให้ อภัยกัน ให้ความสุขแก่กันและกัน รักษาใจไม่ให้ทุกข์ ถ้าไม่เช่นนั้นก็โอ้แต่ละคนแต่ละ อยู่ด้วยความเศร้าหมองเศรษฐกิจไม่ดีก็ทุกข์ ร้องห่มร้องไห้ น้ำตาไหล จิตใจก็เศร้าหมอง ก่อนหลับก่อนนอนนะอย่าลืมนะ หมั่นสวดมนต์ไหว้พระกัน สวดมนต์ไหว้พระเป็นยารักษาใจ นะ อย่าเพิ่งมา เดี๋ยวจะแจกใบขอขมานะอยู่ตรงนู้นใครอยากได้ก็ไปหยิบเอา เป็นใบขอขมากรรมเราสวดมนต์เสร็จแล้ว อุทิศบุญแล้วก็ขอขมากรรมอันนี้สำคัญ เราส่วนมากเราเพียงแต่ว่าทำบุญอุทิศบุญแต่เราไม่ค่อยได้ขอขมากรรม พอดีอาจารย์ได้ใบขอขมากรรมมาของ พระโพธิสัตว์ กิติคันโพธิสัตว์มานะโยมก็มาพิมพ์แจกก็ เห็นว่าดีอาตมาก็สวดพาสวดกันก็ให้โยมเอาไปท่องกันนะ ทำอะไรก็ รู้จักรับผิดยอมผิดก็ มันก็หนักก็กลายเป็นเบา เนี่ย อันนี้สำคัญมาก เดี๋ยวต่อไปก็จะได้เตรียมตัวรับพรนะเดี๋ยวเอาของมาถวาย